ขอบคุณครับ75ดวงจากคุณแม่ จากคุณ ตันพงษ์เหรอ เดี๋ยวขออภัยด้วยนะครับขอบคุณ50ดวงจากคุณแม่วันนี้ครับ ขอบคุณ75ดวงจากคุณแม่กันตาครับ สวัสดีครับแม่นก สวัสดีทุกท่านด้วยครับ สวัสดีครับ สวัสดีแม่กบครับ ง่วงไหมครับลูกแม่แหม่มบอกนิดหน่อยครับไม่เจอเลยนะ พี่ส้มโอ มาดิอยู่สตู19สวัสดีครับสวัสดีท่านครับ ขอบคุณ75ดวงครับจากคุณแม่กันนิด คณิตเหรอครับสวัสดีพี่ปางครับปางถามว่าทานข้าวยังครับเรียบร้อยแล้วครับขอบคุณมากๆครับพี่ปางทานข้าวหรือยังครับ ขอบคุณเจ็ดเอ้ยไม่ใช่ขอบคุณ50ดวงครับคุณแม่ วิภาพรขอบคุณครับ ขอบคุณ50ดวงคุณแม่ลินดาครับ คิดถึงพี่ไม่รู้แต่พี่คิดถึงอันนะคิดถึงพี่หน่อยนักลอยใจพี่ กันอย่างนี้คิดถึงเช่นกันครับผมพี่เกลือ อ๋ออ่านไม่ทัน คุณ นัตตี้50ดวงขอบคุณครับ คุณแม่สุนินขอบคุณครับ75ดวงคุณแม่เสาวคน50ดวงขอบคุณครับ คุณแม่ปิยะ นันท์เหรอครับ75ดวงขอบคุณครับคุณแม่พาสินีขอบคุณครับ75ดวงสวัสดีครับเจอกันที่พิษโลกครับเดือนหน้าครับผม ขอบคุณ75ดวงครับคุณแม่ คันสอนกระสอบ คัสลอนอ๋อขอโทษครับอ่านไม่ถูก อารุณดีอารันดีเนี่ยครับขอบคุณครับสวัสดีแม่ปาครับวันนี้อยู่โอบีคงไม่ได้เจอหรอกวันนี้ทำงานวันนี้งานหนักเนอะ ใช่พี่ส้มโอ ทานอะไรครับลูกมื้อเช้าเมื่อเช้าทานข้าวมันไก่ครับ พี่ส้มโอเอามาให้ครับไปดูไปที่ครัว แล้วเขาบอกว่าพี่ส้มโอเข้ามาให้แล้ว สวัสดีครับขอบคุณครับคุณแม่นาดี50ดวง ได้เจอที่30ได้เหรอใช่ครับเจอกัน30นี้ครับ อาร์ตดัสนัยพี่อาร์ตสวัสดีครับ แม่เนื้อทองเห็นเธอของคนชื่อดังมีคนมาครับ หน้าตาหล่อเหลา เขาเป็นชาวฝรั่งกินข้าวแล้วเนี่ย
อืม
กินข้าวยัง
ยัง
ข้าวมันไก่อะ
พี่อะเป็นคนสั่งข้าวให้แก
เออใช่ไปครัวมาเขาบอกว่าพี่โตข้าวไม่ให้แล้วนะแล้วก็ไปตักกลับมาเพิ่มกินแล้ว
แล้วแกกินยัง คนดูเท่าไหร่
สวัสดีครับ 1.1K
วันนี้ฉันอยู่โอบีอ่ะ
พี่จำไม่เข้าอ่ะพี่บูมอ่ะ
บูมตัดเทป
พี่จำอ่ะ
ฉันก็เลยต้องแบบอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมมาฉันเหงาอ่ะ คือน้อยแล้วนะหนึ่ง
ขอบคุณ 174ดวงคุณแม่น้ำฝนครับ
พี่ทำไมหน้าแบบไม่โอเคอ่ะ เหมือนคนใกล้ตายอ่ะดูดิ
ดูพูดใจอย่างนี้ก็จะรีบตายเร็วนะพระสงฆ์บอกเรา
สุดดูดีนะเพราะตั้งแต่บอกใส่ไทยหรอเขาก็มีไทยมาให้ตลอดเลยนะ
มันเป็นแล้วมันไม่ใช่ไทยธรรมดามันเป็นไทยแบบอาร์ต อันนี้เป็นแมวชื่อ ซิลเวสเตอร์มั้งอะไรไม่ผิด ซิลเวสเตอร์กับไอ้นกเนี่ยชื่ออะไรไม่รู้
สวัสดีค่ะคุณส้มโอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้อยู่กับ ใครวะเนี่ยใครวะเนี่ย
นักร้องไง
โอ้ย งานเยอะนะคะวันนี้งานเยอะนะเดี๋ยวนี้เขางานเยอะนะ
ไปสัมภาษณ์ข่าวเป็นเช้าโอ้โหเหงื่อแบบว่าชุ่มเลย
จริงเหรอ
เปียกเลยอะ
พี่ ก็พี่แอมโทรมาขอพี่ใช่ปะ พี่บอกว่าทำยังไงก็ได้ค่ะให้ไรอันกลับมาหาหนูไม่เกิน10 ครึ่ง
เฮ้ยเขาสัมภาษณ์แป๊บเดียว
แล้ว พอฉันเผื่อเวลาให้แกกินข้าวไงกินข้าวยัง
กินแล้วเนี่ยกลับมาจากสัมภาษณ์ก็กินเลยเราไม่ได้กิน
ข้าวมันไก่ใช่ไหมแล้วเขาเอาน้ำจิ้มมาให้ปะ
ตอนนั้น มีแต่ไม่กิน
มีผัดอันนั้นด้วยพี่สั่งให้เอาไหม
อิ่มแล้วเดี๋ยวค่อยไปเอาข้าวกลางวัน
ผัดผัก ผัดไอ้นี่ไหม ต้มข่าไก่
พี่โอมาไวมากพี่เคยบอก
คือเมื่อกี้อยู่อีกห้องนึงแล้วนางบอกว่ามาหาซีสตู19นี่ก็เดินมาแบบหายตัวปิ้งมาเลย พี่เขือ
สวัสดีค่ะน้องส้มโอแม่นกออกแบบพี่
ชอบนะคะ
ส้มโอคิดถึงแล้วอันแน่เลย โนโน
คือหนูไม่ได้คิดถึงไรอันมาหาหนูไรอันมารายการหนู
ขอบคุณคุณพาคามาส
พี่ส้มโอคิดถึงไรอันไหม
เนี่ยนะพอเป็นภาษาอังกฤษแล้วเราก็จะอ่าน
ไหน
พา พกามาศ
พากามาศโทษนะเรียนมอะไรมาเนี่ย
ไม่มันต้องมาแปลอย่างนี้แหละมันเป็นภาษาอังกฤษ
PHA
พาคามาศ
พากามาศค่ะอ่านได้เลยไม่ใช่พาคามาศ
พากามาศ 75ดวงของคุณครับคุณแม่ปากามาศคุณแม่สำรวยขอบคุณครับวันนี้อันเดือกับพี่ส้มโอหายห่วง คุณแม่วรีรัตน์75ดวงของคุณครับ
สักพักหนึ่งเขาก็ตามฉัน
ถ่ายแม่วันนี้เหรอครับเห็นพี่ส้มโอใช่ครับวันนี้ถ่ายแม่วันนี้ครับถ่ายนะเหมือนคนใส่ พระอวยพรครับพูดจริง
อ่านผมอ่านเป็นสีเดียวกับพี่แล้วนะดูดิสีเดียวกันไหมคะ
เดี๋ยวเราจะไปทำสีดำละ
ทำไมอะไม่อยากสีเดียวกับฉัน
ไม่อยากเหมือนใครเลย
ฉันเป็นคนทำก่อนเธอมาทำที่หลังฉัน คิดถึงน้องส้มโอ
คุณแม่วัฒนาวันธนา 35ดวงขอบคุณครับพี่ส้มโอปากแข็งจริงๆคิดถึงน้อง
พี่ส้มปากแข็งจริงๆคิดถึงน้อง ไม่คิดถึงเลยดูนี่
นอกจากปากแข็งแล้วก็ปากเปื่อยด้วยนะคะปากลอก
จะว่าอย่างอื่นมากกว่าปะ
ไม่พูดอย่างนี้หรอกเดี๋ยวก็มีคนแอบยิง
อย่ามานิสัยแบบนี้ แอบยิง
ไม่ได้พูดเลยนะ
ไม่เธอเป็นคนจะพูด
จิตเขาก็คิดอย่างเงี้ย
เธอจะว่าเรา
ไม่พูดอย่างนั้นหรอก
เธอจะว่าเราว่าอะไร
ไม่พูด
น่าอย่าอย่าอย่าเดี๋ยวมาตีแว่นแตกเลย เมื่อเช้าใส่ชุดนักศึกษามาเหรอ
ใช่คุณแม่สมนมีคนโทรมาพี่75ดวงขอบคุณครับ
ฮัลโหลค่ะ
คนเล่า90 75ดวงขอบคุณครับ
ค่ะ
น่าจะน่าไลฟ์ได้อีกสักแป๊บหนึ่งนะเพราะว่าพี่ลิงยังไม่มาอาจจะรถติดหรือเปล่า ขอบคุณ200ดวงครับคุณแม่ คุณแม่อะไรเอ่ย แซนซักซีดโอ้โหชื่อเท่มาก คุณแม่สมรทวีขอบคุณครับ75ดวงขอบคุณ75ดวงจากคุณแม่อัมพรครับสวัสดีครับ ต่างเขาต่างคิดถึงกันแหละพี่สาวกับน้องชาย เข้าไปแล้วก็คือจุฬาแหละจิราภา75ดวงขอบคุณครับคุณแม่ พี่ส้มโอไปงาน meeting น้องไหมคะเห็นว่าพี่ส้มโอว่าจะไปอยู่ครับไม่รู้แกติดธุระอะไรหรือเปล่า สิ่งที่แกติดที่สุดในชีวิตคือการติดทำผม ทำทุกวันเลย แล้วก็ไม่แต่ก็แปลกใจพี่อยู่ไหนเนี่ยเอาอยู่ร้านทำผม ทานข้าวหรือยังครับสบายครับ พี่นัทสวัสดีครับไงบ้างพี่สบายดีนะขอให้ร้านขายดิบขายดีเลยนะครับพี่ ขอบคุณ99ดวงจากคุณเนี่ยไอ้แหละ การคันสอนกสอน คาสอน อรุณดีครับคุณแม่ขอโทษด้วยนะครับ ชื่ออรุณงง เสียชัยยิ้มจันทร์หวัดดีค่ะไปเลยไป ตั้งใจเรียนลูกอ๋อนี่มันหยุด75ดวงขอบคุณครับ คุณแม่โบ คุณพี่โบสุนิสาขอบคุณครับคุณแม่50ดวง ชานิพร75ดวงขอบคุณครับคุณแม่คุณเคยอยู่ไว้ไหมยังครับคุ้นแล้วครับแม่เริ่มชินแล้วครับ นะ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 คุณแม่แซนซักซี100ดวงขอบคุณครับ คุณแม่นุสราขอบคุณครับ200ดวง ตอนนี้ติดเพลงนี้มากเลยครับคุณพ่อเปิดได้ฟังแล้วติดแบบติดเลย เพลง เปลี่ยนรักเปลี่ยนรถครับของ RL ยอดรักสลักใจเพราะมากๆกลับบ้านตอนไหนมืดแหละ กลับมืดเลยวันนี้ไม่ได้เจอกันหรอก ทำงานหรือลูกจำได้ไหม ทำงานครับ สวัสดีครับ อ่านแต่ส่วนตัวหน่อยนะพี่นัทโอเคเดี๋ยวค่อยคุยนอกรอบพี่นัทได้100ดวงคุณแม่วราพรพี่ออยใช่ไหมครับขอบคุณมากๆครับ วันนี้พี่แบงก์ก็อยู่เวิร์กพอยต์อ้าวเหรอพี่แบงก์มาเวิร์กพอยต์เหรอ เดี๋ยวค่อยไปถ่ายกับแกทีหลัง พี่แบงค์มาพี่แบงค์สอนราม ไม่ลืมครับรอทีมงานติดต่อกลับมาพี่พอโอน <laughs> ขอบคุณครับทีมงานก็ยังไม่ตื่นนะครับเมื่อเช้าโทรไปว่าพี่กางเกงผมอยู่ไหน อยู่ไหนไม่รู้พี่ไม่รู้ แล้วก็โอเคพี่ฝันดีนอนต่อเลยนะเดี๋ยวผมหากางเกงเองก็ได้ คนจะหล่อนั่งหลับตายังหล่อแม่นกโอ้โหขอบคุณครับแม่
เฮ้ยยังไม่เลิก
หน้าตาหล่อเหลา
ยังไม่เลิกเหรอ
เขาว่าเป็นชาวฝรั่งมาเหรอ1
นาทีเขาจะเริ่มแล้ว
ปีพบเธออีกครั้ง
อ่านเดี๋ยวนะแต่ขอดูผมดิ
เธอนั่งรถเบนซ์เล่นลม
เฮ้ยทำไมเดี๋ยวนี้หน้าตาหล่อวะ
พูดดีอย่างเงี้ยคนมีบุญเปลี่ยนทรงผมลืมละ
เขิ น โอ้พี่เก่าขอรักเก่า รักเก่า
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 เมื่อครั้งก่อนเคยออดอ้อนที่ข้างกองฟาง
แล้วโชว์เต้นยังไง
สองเราเคียงข้าง
ลองเดี๋ยวพี่ลองดูสอง
รุ่มหนึ่ง
ฉันโดน อันนี้ไม่ได้
จะตรึงได้ร้องมาได้หมดแหละ
อันเคยมาร้องตอนพี่ทัน RS ป่ะ
มี
อันได้ร้อง2 รุม 1ป่ะ
ไม่ได้ร้อง
ทำไมอ่ะ
ก็ตอนนั้นเปลี่ยนรูปแบบรายการแล้วเขาบอกว่าเพลงผู้หญิงตอนนั้นมันหมดแล้วไง อยากดูเกมรูมแล้ว on air เมื่อไหร่ครับ โอ้ยไม่รู้เลยครับเดี๋ยวแจ้งให้อีกทีนะครับ
อุ้ยไม่รู้ก็คือเดี๋ยวเขาจะแจ้งตอนที่แบบว่าอีก5 นาทีจะ on แล้วจะแจ้ง
เดี๋ยว5 นาทีสุดท้ายที่จะอะไรนะเดี๋ยว5 นาทีตอนที่จะ on เราแจ้งให้ทราบนะครับไม่เคยใส่
เสื้อตัวนี้เคยใส่ปะ ใส่กางเกงตัวนี้มาอีกแล้วเหรอ
ไม่จะใส่มาอีกแล้วเขาเอามาให้ใส่เพราะว่ามันเขาจะเอานี่ไงเขาจะเอายีนทั้งชุดเลย ตอนแรกใส่กางเกงสีเทาแล้วมันไม่ match
ออนพรุ่งนี้มีงานปะ
พวกนี้ ก็มีงานพี่นั่นแหละ
วันมะรืน
ไม่เอาเสาร์อาทิตย์ไม่รับงานแล้ว เสาร์อาทิตย์นี้บอกว่าขอเป็น day off
ฉันมีงานให้เธอนะ
ไม่ต้องมาหืม
ฮัลโหล มาแล้ว เจ๊กำลังแก้ แต่ว่าเจ๊ลองบอกพี่แนนไปแล้วว่าเผื่อถ้าทันนะ
ขอบคุณ 200 ดวงคร
คือพี่แนนเขาจะไปทำบุญไงัเขาเลยติดใจ
บจากคุณแม่นาว
แต่ว่า
คง
เขาบอกใช่เขาบอกว่าถ้าเขาทันนะเขาแก้มาให้แต่เขาเดี๋ยวเจ๊อัปเดตดูทีนะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ 75ดวงจากคุณแม่นกแก้วสวัสดีครับช่วงนี้งานเยอะมากเดี๋ยวพักผ่อนบ้างนะครับขอบคุณครับเช่นกันครับ
แต่ว่ากลับไปถึงไหนแก้ให้ เขาจะเลิกยัง
นัทนาทีทิพย์ขอบคุณครับแม่นาทีทิพย์ 100ดวง
อ่านแล้ว กล้วยใครอ่ะ
กล้วยของคนเขาฝากผู้จัดการแม่ทามาให้ มันไม่ใช่กล้วย
ฮะ
มันคือ กล้วย มันใหญ่ขนาดเนี้ย เอามาให้ดูดิเอามาเข้าไลน์ดิ
มันคือมุกอะไรอ่ะ มุกอะไรวะ
เนี่ย พี่น้ำตาเขายังเข้าใจเลย
นี่นะคะก็คือว่า
นี่ดูครับโอ้โห
แอบงงนะคะว่านางแบบนางเอากล้วยอะไรมาเขาจะเป็นพืชมันเนียน
ไม่ได้เอามาหรอกเอามาให้เหมือนมะละกอ
นี่กล้วยจริงหรือเปล่าคะนี่กล้วย
กล้วยหรือมะละกอ
นี่คือกินก็คืออิ่มยันประมาณ วันนี้ว่าอะไร
วันนี้วันพฤหัส
พฤหัสศุกร์เสาร์พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จะไม่ต้องกินข้าว
หอมเลยแหละ
แต่ตอนนี้ก็เหมือนผอมลงป่ะ
พูดดี
เอ้ยทำเป็นดีใจเขาหลอก
ต้องมาหลอกหรอกเดี๋ยวก็โดน
สวัสดีค่ะลูกชายแห่งชาติอุ้ยทำไมคนก็ยังดูอยู่เนาะ
แต่เขา
คนไม่เบื่อขี้หน้าบ้างเหรอ
ก็เบื่อคนนี้แหละ ชีวิตของครูประชาบาลตอนนั้นแค่นี้ครับร้องเพลงครูประชาบาล
เฮ้ยมันใหญ่ไปป่ะอันที่ขอหนึ่งอันดิ
มันไม่ได้ใหญ่ไปป้าหรอกมันใหญ่มาก นี่มันเป็นมะละกอเลยนะ
แต่เขาจะตามแล้ว
หนึ่งปีผ่านมากล้วยหอมจีนนี่เขาบอกกล้วยหอมจีน
อ๋อ มันคือใหญ่แท้ล่ะคิดถึงไอซัมมาสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะที่คิดถึงหนู
นั่นเหรอขึ้นทุกวันขอบคุณครับคุณแม่
นานๆที่หนูจะเจอไรอัน เพราะว่า แม่เขาอยากเจอ ก็คุณดีหน้าใหญ่กว่าฉันอีกดูดิดูก็รู้ว่าใครอ้วน
ถอดแมสสิ
ไม่เอา ถอดไม่ได้ ใส่ฟิลเตอร์ไว้เปล่า
ใส่อยู่มันแต่ว่ามันไม่ได้ฟิลเตอร์ลิปไม่ได้มีลิปให้มันเป็นแค่แสงเฉย
ไม่เบื่อเลยค่ะฮะเขาว่าไม่เบื่อ
แสบตา
อันใส่แว่นนี้ชินนะใช่ไหม
ก็โอเคขึ้นแล้วนะ
แต่ชอบดันน้ำมันหลวมเหรอ
ไม่ได้หลวมมันหนัก
พาไปเสริมดั้ง
ยัง
แบบไม่เป็นเหมือนพินอคคิโอเลย
จะเอาทิ่มเนี่ย ไม่รู้จัก
อุ้ย เป็นคนเลวคนเลวที่รักเธอ ร้องเป็นว่าคนเลวที่รักเธอ
ไม่มีมีแต่ตัวร้ายที่รักเธอ
คนเลวที่รักเธอมีจ้ะ ของปนัดดาเรืองวุฒิ
เพลง ใครไม่เคยฟัง
เกิดไม่ทันนะสิเราอะ
เนี่ยพูดเงี้ยก็จะทำให้ตัวเองดูอายุเยอะ
ที่มันร้องว่า จะขอเป็น คนเลวที่รักเธอที่สุด ถึงใคร
อืม
จะมองแบบไหน
ไม่เคยฟัง
เนี่ยคนเลวที่รักเธอไงเนี่ย
สวัสดีครับเดี๋ยวจะไปแล้วเด้อ
หน้าใสมากของไม่ได้ใส่เลยค่ะฟิลเตอร์
มันก็ใส่บ้างบางวันมันก็ค้ำๆหมองๆใส่ว่าจะว่าถิ่มกัน
หน้าใสใส่ว่า ทันมุกตลอดเลยเบื่อจริงๆเลยเด็กคนนี้ ไปแล้วนะบ๊ายบาย
ฉลาด กินทุเรียนไม่ใช่ทุเรียนลำไยอ่ะเขาซื้อมามีลำไยด้วยแล้วก็มีขนมเปี๊ยะแล้วก็มีเค้ก
แม่น้าปามาให้พี่ลำไยจ้ะ
ไม่ใช่ลำไย
อ่านตาพี่ไม่ไหวจริงดูดิ
คนละอัน ไปเทียบกับพี่น้ำตาลดิน้ำตาลตาขาวจั๊วะ
ไม่ต้องมาสั่ง คือฉันเพิ่งพูดกันเมื่อกี้ว่าเนี่ยเดี๋ยวอันเจอหน้าฉันนะฉันต้องบอกว่าให้ฉันไปนอนแน่เลยเพราะว่าตาไม่สดใส
ชอบนอนดึกนอนไม่ดึกนอนเช้า
ไม่เคยนอนดึก ไม่เคยนอนดึก
ชอบนอนเช้า
ทุกคนหนูไปแล้วหนูปล่อยให้นางอยู่คนเดียว สวัสดีพี่ส้มโอ
อยากให้หนอนบุ้งมาดูแลเลอันตอนไปคอนเสิร์ตจังค่ะ
พี่หนอนบุ้ง ไม่เบื่อค่ะ
บางทีพี่หนอนบุ้งแกติดงานที่ประจำของแกคือ
โมเดลลิ่ง อะไร
ไม่บอกว่านอนล่ะ
อ๋อเอาไหม
อะไรเทค5 4 3 2งานประจำของพี่หนอนบุ้งก็คือ
ขอโทษ 4 3 2 นอนค่ะ
โอเคครับ12มากกว่า12ชั่วโมง
เหมือนมุกพยายามมาก
พี่แบงค์ไม่ได้อยู่ Workpoint พี่ดูผิดโอเคครับพี่เครือเนี่ยหลอกให้ดีใจแบงค์สอนรามไง
ใครนะ พี่แบงค์ของราม
ได้ดูคลิปป่ะแบงค์สอนรามร้องเพลงลงมาจากบันไดเลื่อนโคตรเท่
เห็นอันทำมั้งมาล่ะ
เนาะ
ไม่แต่เรา
เดี๋ยวก็สะดุดล้มหัวฟาดเราถ้าผมทำอ่ะ
ทำมันบันไดตรงนี้ใช่ไหม เราให้แบบนี้
อะไรพูดอะไร
อัน
อาจจะอันเจ็บ ฟังไม่ออก
ไปซื้อไก่ย่างมาจากไหน
ซื้อมาที่บ้าน ไก่ที่นี่ก็อร่อยแต่ว่ามันไม้มันยาวแล้วพอกินแล้วมันเปื้อนปากไง
คุณบุ้มบอกเขาเริ่มเทปแล้วถ่ายรูปกับอันให้นางก่อน อันนะ
ตะวันลับฟ้า
ทำสูตร2 นิ้วให้คุณบุ้ง ชู2 นิ้ว
ไม่เอาไม่เอา
ชู2 นิ้ว นิสัยอะ เดี๋ยว
มันมีสื่อความหมายป่ะวะสองนิ้วเนี้ยไม่มีมั้งไม่มีหรอก
เป็นเด็กไม่ดีนะเป็นเด็กนิสัยไม่ดีนะ
ไม่ดีตรงไหนชูสองนิ้วแค่นี้
แล้ว mini heart ให้พี่ทำไง mini heart อะ mini heart โอ้ยเลวร้ายว่ะ
หูแนบมือถือ หูแนบมือถือแล้วนะพี่ส้มโอ
หึ สวัสดี
นั่นนี่ถามแม่แหละไม่ใช่เขาพูดอะไรก็ไม่รู้ผมไม่เข้าใจ
เอ้ย อ๋อหนูไม่ได้คนไหนสวัสดีค่ะน้องไรอันส้มโอ
เขาพูดว่าคนที่มาจัดไฟอ่ะขโมยเข้ากล่องเขาไปแล้วก็บอกว่าไม่ได้เอาไป
อันนี้นี่สุด อันไปเถอะไปเร็วพี่จะน้ำมาแล้วไป เร็ว ไปเข้าห้องน้ำดื่มน้ำปัสสาวะให้เรียบร้อย
อืม เดี๋ยวจะไปแล้วนะครับทุกคนโอ้โหนี่อยู่สตู19แล้วก็แบบไม่มีใครอยู่ด้วยเลยเนี่ย ปกติจะมี ศิลปินท่านอื่นมาพักอยู่ด้วยแต่ว่าวันนี้เขาพักห้องอื่น ไปแล้วนะครับทุกท่านเจอกัน